นี้พอดีอยู่บ้านนะคะ จะเป็นชนบทมากๆเลยนะคะ
อ่า
ก็เลยเห็นโอกาสตรงที่ว่าเขาทำนากันเนาะทุ่งนาสวยงามมากๆเลย แล้วยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ดังนั้นเราก็เลยอยากจะทำจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ ก็มีโฮมสเตย์ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะชาวบ้านก็จะได้เอื้อประโยชน์ด้วย ก็จัดกิจกรรมเช่นจับปูดักปลาดำนาอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาสำหรับให้กับกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าไงโหยหาความยากลำบากเนาะอาจจะเบื่อเมืองกรุงแล้วอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นคนไทยนะคะแล้วก็เราอยากจะเจาะลูกค้ากลุ่มต่างประเทศอุตรดิตถ์ใครมองก็เป็นเมืองผ่านทางไปน่านไปอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะจับให้ตรงนี้มาลงที่บ้านเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในช่วงของกลางคืนเราก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของนอกจากเกษตรแล้วเราก็เอาวัฒนธรรมอะค่ะมามาเกี่ยวเนื่องด้วยก็จะมีเขาเรียกว่าประเพณีโบราณเขาเรียกว่าความเชื่อเนาะสิ่งลี้ลับอย่างเงี้ยค่ะก็จัดการโชว์ให้เขาและให้เขาได้มีส่วนร่วมเช่นประเพณีนางด้งนางสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันอาจจะเลือนหายไปแล้วก็ผุดขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าต่างชาติมาเห็นนะคะจะค่อนข้างว้าว
อืม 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 อืม
เราก็จะจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเราจะได้